วันนี้เวลา 8:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุขสันติแวงวรรณ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น และคณะกรรมการดำเนินการจัดงานประกวดละครเยาวชนสร้างสรรค์ระดับมัธยมศึกษา แก่นอีสานวัดครั้งที่ 6 ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการจัดงาน และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของ ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์สุภสวัสดิ์ ชัชวาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และประธานคณะกรรมการอำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร นำคณะผู้บริหารสถาบันเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของสถาบัน และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์นายแพทย์ดิลก พิยโยไทย นายกสมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษาในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟการกุศล 87 ปีเตรียมอุดมศึกษา ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย